ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับนักศึกษาปัจจุบันที่ณปัจจุบันณวันถ่ายทำคลิปนี้เขาอยู่ปีสอง ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ปีสองไปถึงเมื่อไหร่นะครับ คุณมีนกับคุณเกมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นเนี่ยคำถามแรกก่อนที่เข้ามาเนี่ยคือหลักสูตร ซี เอส ณ ปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักสูตรปรับปรุง สองห้าหกสี่ เนื่องจากหลักสูตรใน ซี เอส เราก็สอนมาอย่างยาวนานเนี่ยแล้วฉบับปัจจุบันมันฉบับปรับปรุง หกสี่อ่ะผมก็เลยอยากรู้ว่าหลังจากเรียนมาประมาณสักปีกว่าสองปีเนี่ยหลังจากการปรับปรุงเสร็จแล้วเนี่ย รสชาติดีขึ้นไหมถูกปากขึ้นไหมครับ
กลมกล่อมครับ
ฝาดไปนิดครับ
อืมแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินรสชาติแบบไหน
รถวีโก้ครับ
รสวีโก้
อีซูซุ ออลนิว ครับ
โอ้ก็เลยต้องขับขึ้นไปแบบไกลเลย ก็เลยแสดงว่าการที่มาที่เนี่ยทำให้ได้รถแบบที่แบบว่า พาตัวเองไปได้ไกล
ครับผม
ขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วทราบว่าที่หลักสูตร ซี เอส เนี่ยปรับปรุง หกสี่ เรียนถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง หน่วยกิตเลย เลยอยากทราบว่าอืมถามถามถามพี่มีนก่อนเรียนหนักไหมครับ ร้อยสาม
สองสามโลครับ
สองสามคูณร้อยสามสิบสองหน่วยกิตนี่ได้สองสามโลเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยแล้วปีหนึ่งเนี่ยได้เรียนอะไรบ้างครับเนี่ยที่ที่เรียนมาละ
หมอนทองครับ
หมอนทองเลยเหรอ
ครับ
แล้วแล้วปีหนึ่งเรียนหมอนทองแล้วปีสองได้เรียนอะไรครับ
ก้านยาวครับ
ก้านยาวเลยเหรอ โอ้แสดงว่าปีสามเนี่ยคงจะได้เรียน ซี เอส ที่เข้มข้นขึ้นอย่างเช่นการซื้อปืน การไปซ่อนตัว ตามจุดซุ่มยิงอะไรอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ครับ อย่าลืมซื้อเกราะนะครับ
อย่าลืมซื้อเกราะนะครับ
ดัชบี
โอ้แสดงว่านี่ตอนยามความว่างเนี่ยพี่พี่เกมพี่มีนก็ไปวิ่งที่ยูไนเต็ดบ่อย
ครับ
ๆอืม ครับแล้วจากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยที่หลักสูตรนี้เนี่ยเวลาอยู่ปีสองเทอมสองเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกสายงานเฉพาะทาง โดยสายที่หลักสูตร ซี เอส เวอร์ชันปรับปรุง หกสี่ มีให้เนี่ยก็จะมีสาย Big Data มีสาย Network มีสาย Software Development แล้วก็มีสายปัญญาประดิษฐ์หรือสาย เอ ไอ เนี่ย แล้วคราวนี้เนี่ยคือพี่ตอนณตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือคุณมีนคุณเกมเขาอยู่ปีสองเทอมหนึ่งเราเลยอยากทราบว่าปีสองเทอมสองเนี่ยมีสี่สายให้เลือกเนี่ย พี่ อยากเลือกสายอะไรกันครับพี่เกมก่อนครับ
เพชรบุรีตัดใหม่ครับ
เพชรบุรีตัดใหม่โอ้มีแรงบันดาลใจอะไรเหรอครับตรงนั้นสถานบันเทิงเยอะพอดีเลย
ชอบเต้นครับ
ชอบเต้นโอ้เต้นโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโอเคก็คือสมมติว่าตอนเวลาก่อนก่อนมาเรียนที่นี่เนี่ยพี่ไปเต้นอยู่แถวนู้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแทนกุ้งเต้น อืมมันก็แบบปกติกุ้งก็จะเต้นอันนี้พี่เกมก็เลยไปเต้นแทน
กุ้งไม่เต้นพี่เต้นเองครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วพี่มีนล่ะครับพี่มีนอยากเลือกสายอะไรครับ
สายเวทครับ
สายเวทเหรอโอ้แสดงว่าก่อนหน้าที่จะมาเรียนที่ ซี เอส เนี่ยพี่อาจจะผ่านการเกิดใหม่มาก่อน
ใช่ครับ โดนรถบรรทุกส่งมาครับ
โอ้แล้วตอนนี้คือมีมี skill โกงอะไรบ้างครับที่มาเรียนที่เนี่ย
ยักยอกทรัพย์ครับ
อ๋อก็คือเป็น cheat skill ก็คือการยักยอก
ใช่ครับ skill โคตรโกง
ทรัพย์ขึ้นมา โคตรโกงขึ้นมาโอเค โอ้แต่ผมดูแผนการศึกษาเนี่ยปีสามปีสี่เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยพอวิชาเฉพาะทางเนี่ยมันจะมีงานส่งเยอะอะสิผมก็เลยเป็นห่วงว่าพี่ๆอาจจะไม่ค่อยได้นอนจริงตอนนี้ก็พักผ่อนเพียงพอกันอยู่ไหมฮะเรียนหนักนะขนาดนี้
พอพอพอ
โอ้ดูดูสดชื่นมากเลยดูพี่สดชื่นมากเลยโอ้แต่แต่พี่มีนดูยังแข็งแรงอยู่เนี่ยต้องมีมีเคล็ดลับเหรอครับ
ใครบอกเราไม่พอ สุดยอด
ผมมีตัวช่วยครับ
มันอะไรเนี่ย อ๋อ มันอันนั้นอันนั้นอัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันอันนั้นเอ็มอะไรนะฮะ
เอ็ม บาคูครับ นั่น เอ็ม ไม่ใหญ่ครับ
เอ็ม
เล็ก
อ๋ออ๋อโอเค ครับแล้วหลังจากเลือกสายงานแล้วเนี่ยผมทราบว่าที่ปีตอนพี่อยู่ปีสามเนี่ยในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอยู่ปีสามละแล้วช่วงฝึกงานฤดูร้อนของหลักสูตรเนี่ยคือจริงๆนักศึกษาเป็นห่วงกันมากเลยว่าฝึกงานฤดูร้อนเนี่ยถ้าบังคับให้ไปเนี่ยบางคนจ่ายค่าหอพักไม่ไหวอ่ะ ผมเลยอยากรู้พี่ครับคือที่หลักสูตร ซี เอส เนี่ยเราบังคับการฝึกงานไหมฮะมันมันมีการบังคับไหมครับ
บังนะครับ มิดเลยตอนนี้
ที่ ซี เอส เนี่ยเหรอบัง
ใช่ครับ เซฟบังเน้นๆเลยครับ
บังเหรอ เอ๊ะแต่ข้อมูลผมดูในเล่มหลักสูตรเนี่ยผมว่าการฝึกงานก็ไม่บังคับนะ
บังครับไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้
บัง เอ่อโอเคเดี๋ยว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 ขอผมเช็คใหม่ทีนึงเขาก็เขียนอยู่ที่เซตไม่บังคับนะ
บังครับ มืดมิดเหมือนอนาคตผมเลยครับ
โอเค ครับแล้วหลักสูตรเนี่ยพอขึ้นปีสี่เนี่ยในปีสี่เทอมสองที่หลักสูตรเนี่ยอ่าคนจะต้องได้เลือกว่าจะทำโปรเจกต์จบหรือจะไปฝึกสหกิจศึกษา มาเริ่มจากโปรเจกต์จบก่อนนะครับโปรเจกต์จบเนี่ยก็จะเป็นการที่จะต้องทำโครงงานใดๆร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งฟังดูเหมือนจะยากเลยเนาะ ก็แบบอยากรู้ว่าแบบว่าอืมพี่พวกพี่กังวลกันไหมแบบอย่างเช่นอาจารย์คอมภาพลักษณ์บางครั้งคือรู้สึกเข้าถึงยากเขาคุยพูดจาภาษาคอมอ่ะอาจารย์เขาอาจจะอธิบายเราไม่ชัดเจนทำงานลำบากเนี่ยที่อาจารย์คุยกับอาจารย์อาจารย์คุยรู้เรื่องไหมครับเข้าใจง่ายไหมครับ
เข้าใจง่ายมากครับ อาจารย์ปรับระดับสมองมาให้เท่ากับระดับของพวกผมครับ
อ๋อแสดงว่าอาจารย์สามารถคุยด้วยภาษาที่แบบว่าใครๆก็เข้าใจได้
ใช่ครับ
อ๋องั้นปกติเวลาอาจารย์คุยกับพี่มีนพี่เกมเนี่ยอาจารย์คุยด้วยภาษาอะไรครับ อ๋ออันนี้เป็นภาษา สำหรับ อ๋อระดับมนุษย์ยุคหินหรือว่าเป็นอุรังอุตัง
ลิงครับ
ลิง อืม
มังกี้
มังกี้
ซีซ่า
สีเหลือง
Yellow
อืมวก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  เออแล้วนอกจากทางเลือกนอกจากโปรเจกต์จบเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกคือแผนสหกิจแผนสหกิจศึกษาเนี่ยหลายคนชอบถามว่าสหกิจศึกษาต่างกับฝึกงานยังไงฝึกงานนะคือเราไปทดลองงานคือเราไปเรียนรู้งานเฉยๆแต่สหกิจเนี่ย ทางถ้าทางทางหลักสูตร ซี เอส เนี่ยเราจะต้องหนึ่งต้องปฏิบัติงานได้เทียบเท่าพนักงานปัจจุบัน และสองจะต้องมีชิ้นงานที่ใกล้เคียงโปรเจกต์จบกลับมา defend กับที่หลักสูตรนิดนึง ก็เลยแบบถ้าเกิดไม่แน่ใจพี่มีนพี่เกมเนี่ยตอนนี้คือพี่พี่ยังอยู่ปีสองอยู่ก็จริงแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ไป ฝึกสหกิจเนี่ย พี่จะกลับมา defend จะมีความกังวลในการกลับมา defend ไหม
ไม่กังวลครับ
ไม่กังวลเหรอพี่ครับกังวลไหม
กังวานครับ
กังวาน
โอ้โห อ๋อ
โอ้แต่ defend เนี่ยไม่ไม่กังวลเรื่อง defend ขนาดนี้แสดงว่าพี่ต้องมีค่าพลังป้องกันสูงมาก
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเพิ่งเป็นสายเวทมา
ถูกต้องครับฝึกมาเยอะ
อ่ามันเป็น cheat skill ที่ได้มาจากเมื่อสักครู่นี้นี่เองโอเค
ใช่ครับผม
แล้วกังวลเรื่องอัตราการได้งานไหมครับในหลักสูตร ซี เอส เนี่ยถ้าจบไปเนี่ยเรียนจบไปเนี่ยคิดว่า เป็นห่วงไหมว่าเราจะไปทำงานอะไรได้
ไม่กังวลครับ
ไม่กังวลทำไมอะครับคิดว่า
ผมไม่ทำงานครับ
อ๋อก็คือจริงๆเป็นสายอาชีพหนึ่งที่ทำได้ในหลักสูตร ซี เอส คือเป็นภาระสังคมนั่นเอง
เป็นชาวเกาะครับ
เป็นชาวเกาะออกไปเก็บมะพร้าวกับลิง
เก็บ เกาะพ่อเกาะแม่กิน
อ่าแล้วแล้วพี่มีนครับจะจะฝึกงานจะจบไปกังวลเรื่องการหางานไหมครับ
ไม่กังวลครับเพราะว่าหลักสูตรนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จบแล้วได้งานครับ
อ๋อแล้วอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ
เรียนไม่จบครับ
เรียนไม่จบเรียนไม่จบก็คือว่าคือไม่ได้จบกันด้วยดีเหมือนเรื่องราวของเรากับน้องคนนั้น ใช่ แย่จริง
นิดหน่อยครับ
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็อยากให้พี่มีนกับพี่เกมได้ฝากถึงน้องๆที่อาจจะกำลังลังเลหรือสนใจหรือแบบว่า ไม่แน่ใจว่าจะมาเรียน ซี เอส ดีไหมเรียน ซี เอส ที่มอ ดีไหมนะครับก็แต่ว่าถ้าให้ฝากธรรมดาเนี่ยก็อาจจะแบบว่า ธรรมดาไปหน่อยก็เลยเดี๋ยวอยากให้ฝากแบบเป็นแบบไบลิงกัลแล้วกันเผื่อน้องๆมีความหลากหลายทางภาษาทางวัฒนธรรมและทุกคนได้เข้าใจได้เนาะ ก็เลยอาเชิญเลยครับ
น้องๆที่ยังลังเลนะครับ ถ้ารักการเรียนคอมครับ รักการ programming มหาลัยเรานะครับ น่าสนใจทีเดียวครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
เอ่อก็วันนี้ก็จบที่เท่านี้นะครับกันก็ขอลาไปก่อนครับ